ตอนที่ 1 ฉิงเอ๋อ เจ้าเสียใจหรือไม่ที่ยอมเป็นของข้า ไม่ ข้าไม่เคยเสียใจ และแน่ใจถึงความรู้สึกของกันและกัน ความรู้สึกของดอกไม้แรกแย้มนั้นเจ็บปวดมาก นี่คงเป็นความเจ็บปวดที่จะติดตามข้าไปตลอดชีวิต อาณาจักรหลิวหยุนนั้นมีสตรีเป็นใหญ่ สตรีมีหน้าที่บริหารบ้านเมือง ทำสงคราม และหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนบุรุษมีหน้าที่ให้กำเนิดทายาทและสั่งสอนบุตรเหมือนกับภรรยา ระวังหน่อยเดี๋ยวได้รับบาดเจ็บ หอหลีเซียง เป็นรูปแบบความบันเทิงใหม่สำหรับคนชั้นสูง พวกนางเสียเงินจำนวนมากก็เพื่อชมนักแสดงคนพิเศษ ที่ผู้คนเรียกว่าฮวาหลิง ฮวาหลิง เย่ฉิง เช่นเดียวกับฮวาหลิงที่แต่ละเดือนจะมีเวลาในการเบ่งบานสะพรั่ง เมื่อถึงเวลาบานสะพรั่ง จะมีรูปคล้ายดอกไม้ปรากฏขึ้นที่หน้าผาก ว้าว หอมจัง ฮวาหลิงที่บานสะพรั่ง ช่างทำให้หยุดไม่ได้ที่จะดอมดม ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ในขณะเดียวกัน ฮวาหลิงจะปล่อยกลิ่นกายเฉพาะตัวออกมา เพื่อกระตุ้นอารมณ์เพศตรงข้าม นี่คือฮวาหลิงคนใหม่ที่เย่เหล่าฝึกมาด้วยตัวเองงั้นหรือ ช่างมีน้ำเสียงที่ไพเราะไร้ที่ติจริงๆ ได้ยินมาว่าชายผู้นี้มีพรสวรรค์ที่หาได้ยากในรอบ100 ปี ถ้าสั่งสอนดีๆแล้วก็จะต้องมีชื่อเสียงไปทั่วอาณาจักรหลิวหยุนแน่ ชื่อเสียงอะไรกัน พ่อของเขาเป็นแค่โสเภณี ลูกชายก็เช่นกัน ใช้เสน่ห์ยั่วยวนคนอื่น ต่อให้หน้าตาดี ร้องเพลงได้ไพเราะเพียงใด ก็เป็นแค่ชนชั้นต่ำ แค่ดูก็พอ ท่านพี่อย่าได้คิดจริงจังไป ชิงเอ๋อ คลื่นไส้จัง เกิดอะไรขึ้น ตั้งใจร้องหน่อยสิ เป็นอะไรไป ร้องได้หรือเปล่าเนี่ย อย่าทำให้เสียเวลา รู้หรือเปล่าว่าค่าจ่ายไปแพงแค่ไหน เจ้าคงจะไม่ ศิษย์พี่ เย่เหลียน เนรคุณ ข้าฝึกเจ้ามา15 ปี เห็นเจ้าเป็นเหมือนลูกแท้ๆ เจ้านี่มันเนรคุณจริงๆ อาจารย์เย่เหล่า เจ้ากล้าไปมีสัมพันธ์กับสตรี บอกมาว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร เจ้ารีบไปเอาออกซะ อาจารย์ ข้ากับนางมีความจริงใจต่อกัน นางรับปากว่าจะมาไถ่ตัวข้าไปจากที่นี่ เจ้าเชื่อที่นางพูดงั้นหรือ เจ้าเคยได้ยินไหมว่า คนชั้นสูงไม่อาจคู่กับคนชั้นต่ำได้ คำพูดพวกนั้นของนางชั้นสูง มีไว้เพื่อหลอกคนโง่อย่างพวกเจ้ายังไงล่ะ พวกนางจะแต่งกับนักแสดงที่ฐานะต่ำต้อยได้ยังไง ไม่ เด็กในท้องเป็นผู้บริสุทธิ์ อาจารย์ ข้าขอร้อง ให้ข้าให้กำเนิดเขาเถอะนะ ข้าขอร้องท่านละ ฝันไปเถอะ เจ้าอายุอย่างน้อย ไปเอาเด็กออกซะ อาจารย์ ข้าเป็นคน ข้ามีความรู้สึก ข้าไม่ใช่เครื่องมือที่ท่านจะเอาไว้ใช้หาเงิน เจ้ามันทรพี ข้าจะตีเจ้าให้ขาหัก เอาไปขังไว้ ห้ามให้น้ำให้อาหารเด็ดขาด ดูสิว่าจะทนได้สักเท่าไหร่ ถ้าให้กำเนิดเขา ข้าก็จะไม่สามารถกลับขึ้นไปแสดงบนเวทีได้อีก เย่ฉิง ข้าต้องการให้เจ้าไม่อาจกลับมาได้อีกตลอดกาล ด้วยการช่วยเหลือของผู้ใจบุญ เขาถึงได้มีชีวิตอยู่รอดมาได้ น้ำ น้ำ อะอะอะเสียงข้า ใคร ใครกัน ใครที่ทำร้ายข้า เห็นไม่ชัด ขาของข้า เสียงของข้า ตกจากสวรรค์ลงสู่นรก ก็แค่ชั่วพริบตา 8 เดือนต่อมา ชิงเหรอ ออกแรง ออกแรงอีก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ